สวัสดีครับวันนี้ผมเอ็มกับช่อง PM Ford นะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการเข้าเกียร์ว่างนะครับในรถยนต์ Ford ที่เป็นเกียร์แบบเกียร์ไฟฟ้านะครับซึ่งจะมีในรุ่น Stormtrak ขับสองขับสี่ Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ Everest Wildtrak สี่คูณสี่ แล้วก็ Raptor อ่าเป็นดีเซลกับเครื่องเบนซินนะครับอ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้งานมันจะมีทั้งจอดแบบเกียร์ว่างชั่วคราว สามสิบ นาทีกับจอดเกียร์ว่างแบบนานๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ก่อนนะครับถ้าใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมได้เลยครับ อันนี้จะเป็นวิธีการเข้าเกียร์ว่างแบบชั่วคราวนะครับ อันดับแรกเนี่ยเบรกมือมันจะขึ้นค้างตัวนี้เนาะ ให้เราเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ดันเบรกมือลงก่อนนะครับ ให้เบรกมือไม่ขึ้น เสร็จแล้วเปิดประตูนะครับ เข้าเกียร์ N นะครับ แล้วกดปุ่ม M ด้านข้างหัวเกียร์ตรงนี้ นะครับ ที่ปุ่มตัว N เนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบไฟกระพริบนะครับ แบบนี้ จากนั้นให้เราดับรถ นะครับ เขาจะขึ้นที่หน้าจอด้วยว่าแบบนี้มันจะจอดได้แค่ สามสิบ นาทีนะครับ อ่า เสร็จแล้วถ้าเราจะมาสตาร์ทใหม่ก็ เหยียบเบรกนะครับ ดันขึ้นไป P ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย อ่ะแบบนี้ อันนี้จะเป็นการเข้าเบรกมือแบบนานกว่า สามสิบ นาทีนะครับ ทำยังไงก็คืออันดับแรกเหยียบเบรก กดเบรกมือลงนะครับ ดับรถนะครับ แล้วก็ shift ปุ่มหน้ากับ ปุ่มตัว M ข้างๆพร้อมกัน ตัว N มันจะขึ้นกระพริบแบบนี้ ให้เราเปิดกล่องตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วงัดตัวแผงด้านด้านขวามือตรงนี้นะครับ ออกมา เราจะเจอสายสีส้มอยู่ด้านในนะครับ ให้เราดึงสายสีส้มขึ้นมาเหยียบเบรกนะครับ ดึงสายสีส้มขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ตัว N มันก็จะค้างไว้แบบนี้นะครับ เป็นไฟแบบกระพริบช้าๆ เราก็ออกแล้วก็ล็อกประตูได้ปกติเลย ถ้าเราจะขึ้นมานะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งสตาร์ทรถนะครับ ให้เรากด on รถก่อนนะครับ on อย่างเดียว เสร็จแล้วเราดึงสายตัวนี้นะครับ สีส้มดึงเข้าหาตัวแล้วปลดเขาลงไปนะครับ ให้เขาไปสุดเลยนะครับ กลับไปที่เดิม แล้วเราค่อย shift นะครับ ขึ้นไปตัว P นะครับ ระหว่าง shift ก็ต้องเหยียบเบรกนะครับ ขึ้นไป P ปุ๊บ เราถึงจะสตาร์ทรถได้นะครับ แบบนี้ก็จะใช้รถได้ปกติเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการใช้งานเกียร์ว่างนะครับที่อยู่ในรถยนต์ Ford ที่เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ